ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
ค่ะก็โรงภาพยนตร์วิสต้านะคะหรือเราเรียกกันง่ายๆในภาษาถิ่นของเราก็ภาษาชาวบ้านนะคะก็คือโรงหนังนะคะก็ก่อตั้งในช่วงปี ก่อสร้างในประมาณ สองพันห้าร้อยแปด นะคะแล้วก็เปิดดำเนินการเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ นะคะซึ่ง ก็ตรงกับช่วงของยุคที่มีฐานทัพอากาศสหรัฐในในในอุดรพอดีนะคะ
คือยุคจี ไอ
ใช่แล้วก็เปิดดำเนินการอยู่ประมาณ สามสิบกว่าปีได้เนี่ยค่ะแล้วก็หยุดทำการไปประมาณยี่สิบกว่าปีละนะคะ
หยุดดำเนินการไปก็ จุดนี้ใช้ทำอะไรบ้าง
ก็คือปิด ปิด ปิดโรงไว้เฉยๆ
ปิดไว้เฉย
ค่ะปิดไว้เฉยๆค่ะ
ๆค่ะ
เพราะว่าเป็นการเข้ามาของ โรงภาพยนตร์ mini theater เล็กๆที่อยู่ตามศูนย์การค้าอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็พร้อมกับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนระบบการการสร้างหนังนะคะจากเดิมที่เป็นระบบฟิล์มและปัจจุบันมันก็กลายเป็นระบบดิจิตอลเป็นอะไรพวกนั้นไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นระบบการฉายอะไรต่างๆมันมันมันเปลี่ยนไปนะคะไม่เป็นฟิล์มละค่ะ
การกลับมาครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะ
การกลับมาครั้งนี้ให้โรงหนังวิสต้ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็เหมือนกับเอ่อเป็นการแชร์ให้กับทั้งทั้งคนในพื้นที่นะคะแล้วก็คนอาจจะคนข้างนอกที่สนใจนะคะได้ได้เข้ามาชมบรรยากาศของสถานที่ เดิมอันนี้ซึ่งมันคงจะไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะต้องเราจะกลับไปเปิดเป็นโรงภาพยนตร์ขึ้นมาฉายแบบจริงจังอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าระบบการการการสร้างและการ การฉายมันมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ระบบนั้นแล้วนะคะค่ะเพียงแต่ว่าน้องเขาก็อยากจะ เชื่อมระหว่างงานศิลปะของทางโลโลอาร์ตสเปซเขาเข้ากับเข้ากับเอ่อ เรียกว่าเข้ากับ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของของจังหวัดอุดรเรานะคะก็เลย ทำให้เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาเพราะน้องเขามีความรู้สึกว่าถ้าเข้ามาแสดงงานศิลป์หรืออะไรที่เนี่ยมันมันจะได้บรรยากาศกับอาคารเดิม
ค่ะ
ค่ะประมาณ
ก็คือเหมือนกับให้กลับมามีชีวิตชีวาในอีกช่วงหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นการ
แชร์ให้ให้หลายๆคนได้ได้ได้มาเห็นนะคะว่า
เห็นเห็นการ
บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะมีความหลังกับการที่เคยมาชมภาพยนตร์ที่นี่หรืออะไรพวกนี้ค่ะ
เหมือนกับย้อนวัย
ย้อนวัยย้อนวัยค่ะ
เห็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ ให้ความสนใจมากันเยอะเลยวันนี้
ใช่พอพอเห็นแขกมีเกียรติที่มาทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเป็นอยู่ในวัยที่ รุ่นใหม่รุ่นใหม่กันทั้งนั้นเลยค่ะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรู้จักโรงโรงหนังแห่งนี้ใช่ไหมคะ
เขาคงมีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจจากจากจริงๆแล้วเขาเป็นกลุ่มที่จากที่คุยกับคุณอุ้ยนะคะเขาเป็นกลุ่มที่ทำงานด้านศิลปะอะไรพวกนี้อยู่แล้วทีนี้พอมาลิงก์เข้ากับ อาคารเก่านะคะกับอะไรที่มันมีประวัติเดิมๆดั้งเดิมเนี่ยเขาก็เลยสนใจกันค่ะ แล้วพอดีกับว่าน้องเขาก็เลยเอ่อนอกจากกิจกรรมการการแสดงงานศิลป์ของศิลปินหลายๆท่านแล้วนะคะเขาก็จะมีเอ่อเหมือนกับฟื้นนิดๆมีการฉายหนังให้ดูแล้วก็มีเดี๋ยวตอนช่วงสองทุ่มเนี่ยก็จะมี คอนเสิร์ตที่เป็นของ วงออเคสตราของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรค่ะเขาก็จะมาแสดงมันก็จะอาจจะฟื้นบรรยากาศความรู้สึกได้ค่ะ
คือย้อนไปบรรยากาศเก่าๆของโรงหนังได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อในในในความคิดหรือหรือความคาดหวังเราอะค่ะ อยากจะให้โรงหนังเนี้ยเป็นเป็นอะไรหลังจากนี้หลังจากเสร็จงานนี้
จริงๆก่อนก่อนหน้านี้สัก ไม่กี่ปีเนี่ยค่ะจริงๆก็ เอ่อ เอ่อพี่พี่สาวเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะ เอ่อฟื้นบรรยากาศของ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 ความอารมณ์อะของของของตึกอะนะคะก็อยากจะทำให้มันเป็นแอเรียที่เปิดให้ ให้เอ่อศิลปินหรือน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะมาขอใช้พื้นที่ในการแสดงความสามารถหรือหรือผลงานของเขากันนะคะแต่ว่า มันรู้สึกมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็มันต้องมี มี ความคิดที่จะทำกิจกรรมนี้ให้มันต่อเนื่องด้วยเพราะถ้าเราทำเป็นเป็นครั้งคราวโผล่ขึ้นมามันดูจะอาจจะ อาจจะปิดปิดเปิดเปิดอะไรมันก็ไม่ดีนะคะก็เลย ตอนนั้นเคยมีเคยมีไอเดียค่ะแต่ณตอนนี้น่าจะ น่าจะยังยัง ยังปิดไว้อยู่ยัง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 ปิดเอ่อคงความโปรเจกต์นี้ไว้อยู่นะคะ ก็เพราะว่าเอ่อจะมีหลายๆท่านที่เขาก็อาจจะสนใจในความเป็นโรงเป็นโรงมหรสพเก่านะคะแต่หลายๆท่านเนี่ยเมื่อเข้ามาดูพื้นที่ข้างในแล้วมันสโคปมันใหญ่มากนะคะทำให้ หลายๆคนที่สนใจจะทำงาน โดยใช้สถานที่เนี้ยมันมันดูจะหลายๆคนจะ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 ไม่ไหวเพราะว่ามันพื้นที่มันใหญ่
ค่ะพื้นที่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ไม่ไม่แน่ใจไม่มีความรู้เรื่องนี้ ค่ะ
พื้นที่ประมาณกี่ตารางเมตรทั้งหมด
ถ้าโดยพื้นที่ของของอาคารเลยเนี่ย ก็ประมาณห้าร้อยตารางวา
ห้าร้อยตารางวา
ค่ะ
แต่เป็นจัดให้เป็นแบบโรงหนังประมาณกี่โรงคะตอนนี้
โรงหนังเป็นโรงใหญ่ๆเลยข้างในจากจากพื้นที่เนี่ยค่ะก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของของพื้นที่ใหญ่
ของพื้นที่
ค่ะ
มีโรงเดียวเหรอคะ
มีโรงเดียวใหญ่ๆเลย stand alone ใหญ่ๆเลย
อ่า เป็นเหมือนศูนย์ประชุมได้เลยใช่ไหมคะจุได้ประมาณกี่ที่นั่ง
เดิมเนี่ยจะประมาณน่าจะสัก แปดร้อยที่นั่งได้มั้งคะน่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าตอนที่พอไปเป็นพอไปขยายเพิ่มเป็นโรงภาพยนตร์อัมพรอ่ะอันนั้นจะได้เป็นพันที่นั่งนะคะแต่ตรงเนี้ยพอเวลาที่มันมีหนังฟอร์มใหญ่หรือมี
อืม
การแสดงพวกดนตรีลูกทุ่งที่คนสนใจกันมากๆหนังรอบแรกหรืออะไรพวกนี้ มันจะต้องมีการเสริมเก้าอี้
ค่ะ
ใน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 ที่เราเคยมีอารมณ์ว่าเออมีเก้าอี้เสริมมีเก้าอี้เสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็จะกลายเป็นประมาณพันที่นั่ง
อัมพรก็เกิดทีหลังเหรอคะ
จุอยู่ได้ เกิดที่หลังค่ะ เกิดที่หลังไหล
แล้วเจริญรัตน์กับเฉลิมวัฒนานี้
เอ่อเจริญรัตน์เฉลิมวัฒนา ตรงนี้น่าจะมาน่าจะมาก่อนแต่เขาจะเล็กกว่า
ที่นี่ที่น่าจะเริ่มเริ่มก่อนเพื่อน
เอ่อเริ่มก่อนเพื่อนแห่งแรกของอุดรเลยน่าจะเป็นศรีอุดรอะไรพวกนั้นนะคะที่ตอนนี้เป็นโรงโรงแรมศรีวิไล
อ่า
ค่ะตรงนั้น
ตรงนั้นน่าจะก่อนเพื่อน
ค่ะ แล้วก็จะใกล้ไล่ๆเลี่ยๆกันกับอัมพรเนี่ยจะเป็นเจ้าพระยาซึ่งมาทีหลังวิสต้า
อ่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะมีมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะ นำภาพยนตร์กลับมาฉายให้คนรุ่นรุ่นเก่าได้ได้ชม
คง คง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 น่าจะ เป็นไปไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเอ่อในสภาพโรงข้างในเดี๋ยวพอเข้าไปจะเห็นนะนะคะคือเวทีเนี่ย เดิมมันเป็นจอใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะซีนีมาสโคปอะไรนี้เลยเนี่ยได้ จอนี่เอาออกไปนานมากแล้วนะคะรวมทั้งเก้าอี้นั่งที่เป็นเก้าอี้แบบโรงหนังเลยเนี่ยก็เอาออกไปนานแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้
เครื่องฉายยังอยู่ไหมคะ
เครื่องฉายก็ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่มี ค่ะค่ะ
ที่ผ่านมาเนื่องจาก
แต่เครื่องแต่เครื่องฉายสมัยก่อนเนี่ยจะมีตั้งแต่ สิบหก มม สามสิบห้า มม รวมถึง เจ็ดสิบ มม อย่างที่น้องแขกเขาพูดให้ฟังนะคะคือ เจ็ดสิบ มม เนี่ยจะจะเป็นหนังใหญ่ที่ เอ่อ นานๆทีถึงจะมีเช่นเบนเฮอร์อะไรพวกนี้สมัยก่อนเฮอร์คิวลิสอะไรเนี่ยที่เขาทำทำสร้างใช้ฟิล์มใหญ่เลย
ค่ะ
เจ็ดสิบ มม เนี่ยซึ่งนานๆจะเข้ามาพอเข้ามานี่ตื่นเต้นกันมากรวมทั้งทหาร จี ไอ อะไรเขาก็จะต้องเข้ามาดูมาชมกันนะคะเราก็มีเครื่องฉายของไซส์นั้นด้วยนะคะ แต่แต่ณตอนนี้ในแง่ของความเป็นโรงหนังโรงหอโรงมหรสพเนี่ยยากค่ะเพราะว่าจอไม่มีแล้วเก้าอี้ไม่มีแล้วเครื่องฉายก็ไม่มีณวันนี้ที่น้องเขาพยายามจะจำลองบรรยากาศออกมาเนี่ยเขาก็จะอาศัยจอเล็กจาก ผู้ผู้ฉายหนังเล่หรืออะไรข้างนอกเข้ามาติดตั้งเป็นการชั่วคราวให้นะคะรวมทั้งเก้าอี้ก็จะเป็นแค่เก้าอี้สนามเลยให้ให้ให้คนได้บรรยากาศเฉยๆค่ะ
เนื่องจากวิต้าหลับไหลมานาน มีเอ่อ มีใครสนใจอยากซื้อไหมเพราะว่าเห็นประกาศขายช่วงหนึ่ง
ก็ถ้ามีคนสนใจก็ยินดี ยินดีคุย
ราคาค่ะราคา
ราคาเดี๋ยวมาคุยกัน
ถึงพันไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงหรอกค่ะไม่ถึงราคา
ห้าร้อยไหม
ไม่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 มากขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าถ้ามีคนสนใจคือคือคือเขาอาจจะพอเปิดอย่างเงี้ยก็อาจจะมีคนที่สนใจที่จะเข้ามา ชมพื้นที่และศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะใช้สถานที่นะคะหรือแม้แต่พื้นที่ อะไรประมาณนี้
ทำไมเราค่ะเรามีความคิดที่จะมาทำเองไหมอย่างเช่น
ก็ก็เข้ามาคุยได้
อ่าทำศูนย์ประชุมหรือว่า ทำเอ่ออะไรอ่ะทำร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในในในแง่ของ เอ่อ ตัวเองและและพี่ๆน้องๆในครอบครัวนี้เขาเขาคงไม่สนใจตรงจุดนี้ณณตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังยังมีไม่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 มียังไม่มีโปรเจกต์แบบนั้นค่ะ
ยังยังมีความคิดที่จะทำ อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ